ลูกนะอย่าเอามากัดพ่อ ลูกนะต้องเอามันไปกัดคนอื่น
ได้ครับ พ่อบอกว่า ไดโนเสาร์ให้กัดคนอื่นงั้นฉันจะไปกัดให้หมดเลยเฮ้ยนี่คนนี่นา
นี่มันอะไรเนี่ยนี่หนูทำอะไรนะลูก
อะไรครับนะ
เอ้ยบรรยากาศเย็นดีจังเว้ย เฮ้ยอะไรแชมป์ลูก โอ้โห นี่หนูเอามือไดโนเสาร์ทีเล็ก มากัดพ่ออย่างนี้ไม่ได้นะลูก
เอามือของเล่นกับคนอื่นมันไม่ดีหรอพ่อ
ไม่ใช่ลูก ลูกนะอย่าเอามากัดพ่อ ลูกนะต้องเอามันไปกัดคนอื่น ไปเลยลูกไปหาเล่นเลยลูกไป
ได้ครับ พ่อบอกว่า ไดโนเสาร์ให้กัดคนอื่นงั้นฉันจะไปกัดให้หมดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยนี่คนนี่นา
นี่มันอะไรเนี่ยนี่หนูทำอะไรนะลูก
อะไรครับนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอะแชมป์ลูก
อะ
ก็ผมเอาไดโนเสาร์ไปกัดคนตามที่พ่อบอกแล้วไงครับสุดเจ๋ง
สุดเจ๋งใช่ไหมลูก
สุดเจ๋งเลยครับพ่อ
นี่คุณเป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหมทำไมคุณปล่อยให้เด็กเอาของเล่นมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้
อ้าวไม่เป็นไรนะคุณเด็กๆเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละคุณเนี่ยไดโนเสาร์มือหยอกขำๆนะคุณนะ
ดีนะที่ของเล่นของลูกคุณอ่ะมันเป็นยางถ้ามันเป็นพลาสติกหรือมันเป็นเหล็กอ่ะฉันอาจจะได้รับอันตรายได้นะคุณ
อ่ะผมขอโทษก็แล้วกันนะที่สอนลูก ให้ทำตัวแบบนี้ต่อไปนี้ผมจะสอนลูกให้เป็นคนดีเป็นเด็กดีแล้วนะคุณ
เฮ้อครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องคุณก็แล้วกันแต่ครั้งต่อไปคุณอย่าสอนเด็กแบบนี้นะ
ขอโทษนะเขาสิลูก
ขอโทษครับยาย
งั้นฉันไปล่ะ
แชมป์ลูกต่อไปอย่าเอาของเล่นไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้นะลูกนะเล่นแต่กับพ่อเล่นแต่อยู่บ้านก็พอแล้วนะลูกนะ
ครับ
ไปกลับบ้านกันเถอะลูกไป
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง